สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นๆเดินเลาะ ริมบ่อน้ำ เห็นธรรมชาติสวยๆ ก็เก็บมาฝากกันไปดูว่าวันนี้จะไปเจออะไรกัน
โอ้โหดูว่าบรรยากาศยามเย็น เจ้านกปากห่างยังเดินหากินหอยอยู่เลย อือหือดูฮะ ตัวใหญ่มาก เนี่ย เดินอยู่ริมตลิ่ง สวยงามจริงๆ เดินมาแอบดูใกล้ๆแบบนี้นะ ดูฮะ น่ารักเลย นี่ฮะธรรมชาติเราสามารถที่จะสัมผัสได้แบบใกล้ชิดเลย ค่อยๆย่องไปเรื่อยๆนะ หากินหอยฮะ นกปากห่างเนี่ยถือว่า ความสามารถพิเศษฮะ ปากเขาสามารถที่จะ ขบเปลือกหอยได้ดีฮะโดยเฉพาะหอยเชอรี่เนี่ย แถวนี้หอยเยอะฮะนะ นี่แหละ ธรรมชาติสวยๆงามๆนี่ดูฮะ ดูตัวสีเทาปากสีดำ หางก็ สีออกโทนดำนะ นี่ เดินแบบเพลินๆสบายใจเลย นะ บนกอของพวกกระเฉดนะนะ ข้างๆก็จะเป็นกกทูบนะ ขึ้นกันริมฝั่งฝั่งนี้ ดูฮะ เขานิ่งจริงๆ เดินเลาะไปเรื่อย อยู่ในธรรมชาตินะ นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ของ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะเรามีแหล่งน้ำแหล่งอาหารให้ สัตว์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็นนกไม่ว่าจะเป็นตัวเงินตัวทอง ไม่ว่าจะเป็นกระรอกนะ แถวนี้ถือว่าอุดมสมบูรณ์จริงๆ เห็นก็มีความสุขนะ น้าเล็กก็ มีโอกาสได้ เก็บมาให้ชมกันนะ ธรรมชาติสวยๆ นี่แหละความสุขของการอยู่กับธรรมชาตินะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ